ทุกอุตสาหกรรมมุ่งสู่ความยั่งยืนครับ เช่นเดียวกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ที ซี เอ็ม เอ ยกระดับการเปลี่ยนผ่านกับงาน สองพันยี่สิบห้า ที ซี เอ็ม เอ Technical Conference and Exhibition ก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ในการแสดงบทบาทนำไปสู่เป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ ดรชนะภูมินายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยกล่าวว่า นี่คือการประชุมใหญ่ของวงการปูนซีเมนต์ไทยครั้งแรกในรอบเกือบ สิบ ปี เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสในการแสดงเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านการลดคาร์บอน เสริมสร้างความร่วมมือ และกำหนดทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรม แต่การเปลี่ยนผ่านสู่ Net Zero ไม่ได้หมายถึงเพียงการลดการปล่อยคาร์บอน แต่ยังเป็นโอกาสสร้างงานสร้างนวัตกรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาว โดย ที ซี เอ็ม เอ ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการใช้พลังงานทางเลือก วงจรเศรษฐกิจหมุนเวียน และการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล เน้นย้ำว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนคือหัวใจของความสำเร็จ Net Zero สองพันห้าสิบ เป็นเป้าหมายที่ทำได้จริง หากเรามีเทคโนโลยีที่เหมาะสมความร่วมมือจากนานาชาติ และความมุ่งมั่นที่ไม่หยุดยั้ง ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของภูมิภาค แสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนและความสามารถในการแข่งขัน สามารถไปด้วยกันได้
อุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการทำเรื่องของ Green Financing หรือ Green Funding นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการที่จะต้องเชื่อมเครือข่าย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่ว่าในระดับเครือข่ายของโลกที่มีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะพาอุตสาหกรรมของซีเมนต์เนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราวางแผนไว้ตาม roadmap
ขณะที่มุมมองจากองค์กรนานาชาติก็มีทิศทางที่น่าสนใจอย่างเช่น ตัวแทนจาก ดับเบิลยู บี ซี เอส ดี นำเสนอข้อมูลเชิงลึกของการสำรวจระดับโลก บอกว่าการสำรวจลักษณะพหุภาคีทำให้หลายอุตสาหกรรมมีเสียงร่วม ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน แทนที่จะเป็นเพียงการผลักดันประโยชน์ของแต่ละอุตสาหกรรมเท่านั้น ขณะที่ตัวแทนจาก ยูนิโด กล่าวปาฐกถาพิเศษ เน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายความตกลงปารีสที่กำหนดไว้ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ และมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในกลางศตวรรษ การเปลี่ยนผ่านนี้จำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีเชิงพลิกโฉม โดยประเมินว่าต้องการเงินลงทุนกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันห้าสิบ ขณะที่ประเทศกำลังพัฒนายังคงเผชิญความท้าทายโดยยกย่องบทบาทนำของประเทศไทยในการกำหนดนโยบายภาคซีเมนต์ให้สอดคล้องกับพันธกรณีด้านสภาพภูมิอากาศระดับชาติ ส่งเสริมนวัตกรรมผ่านความร่วมมือหน่วยงานต่างๆ Roadmap Net Zero ของประเทศไทยในภาคซีเมนต์สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับภูมิภาค โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนในการเร่งกระบวนการลดการปล่อยคาร์บอน ด้านผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี กล่าวว่า เอ ดี บี มีบทบาทในการลดความเสี่ยงของโครงการผ่านเครื่องมือทางการเงิน เพื่อจูงใจการลงทุนจากภาคเอกชนวงกว้าง ที่จะเร่งรัดเส้นทางสู่ Net Zero ในภาคซีเมนต์และโครงสร้างพื้นฐานของเอเชีย ผู้แทนจาก จี ไอ แซด ชี้ว่าเสียงที่เป็นเอกภาพของอุตสาหกรรมซีเมนต์ไทย สร้างความมั่นใจที่แตกต่างให้กับนักลงทุนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรดแมปของไทย เชื่อมโยงกับ ซี ซี ยู เอส ซึ่งยังคงเป็นเทคโนโลยีใหม่ โครงการอย่างสระบุรีแซนด์บ็อกซ์จึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นแบบที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่น และดึงดูดการลงทุน ดังนั้นการประสานโรดแมปที่ชัดเจน กรอบกำกับการดูแล และการทดสอบเทคโนโลยี จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับภูมิภาค และจุดหมายการลงทุนด้านความยั่งยืนที่สำคัญ การแสดงเทคโนโลยีและความร่วมมือระดับโลกงานนี้มีผู้บริหารเทคโนโลยีกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกนำเสนอสุดยอดนวัตกรรมด้านพลังงานทางเลือก การเปลี่ยนผ่านดิจิทัล เทคโนโลยีลดคาร์บอน และ ซี ซี ยู เอส ตอกย้ำการก้าวสู่ Net Zero สองพันห้าสิบ จะไม่เพียงช่วยลดคาร์บอน แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างนวัตกรรม และเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยและภูมิภาค